Ride and watch hentai all the time with My soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this sitcom music, now she
เอาละครับท่านผู้ชมอันนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าวิธีการเข้า Roblox ได้เนี่ยมันทำยังไง อันนี้อันนี้ผมลองคิดดูนะผมว่าตอนที่ผมเข้าได้เนี่ยผมเปิดเนี่ย Roblox เนี่ยค้างไว้ครับผมผมเปิดหน้าจออย่างค้างไว้เลย อ่าแล้วจากนั้นมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะรอให้ดูอ่ะตอนนี้ผมใช้อีกเบราว์เซอร์หนึ่งนะเป็นเบราว์เซอร์เออเนี่ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองรอดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ enter อีกสักอีกรอบโอเคเดี๋ยวผมจะรอดูนะครับผมแล้วจะลองกลับมาดูอีกทีนะครับว่ามันเข้าได้ไหมอันนี้ผมลองนะครับผมอ่ะถ้าได้ก็คลิปนี้จะลงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูโอเคโอเคครับล่าสุดนี่ครับผมได้แล้วเห็นไหมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเนี่ย <laughs> ได้ครับท่านผู้ชมเนี่ยโอเคมันเป็นอย่างนี้นะผมแล้วก็รอไปเรื่อยรอไปเรื่อยนะผมเดี๋ยวมันจะขึ้นอื่นๆให้อีกนะผมอันนี้อันนี้คือคือได้ได้แล้วนะครับผมก็ลองรอไปอีกนะครับผมถ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็แต่ทางที่ดี <laughs> ทางที่ดีนะเราอัปเดตให้เต็มๆดีกว่านะแต่ถ้าใครไม่อยากรอก็ทำแบบนี้แล้วแต่นะครับผมอันนี้ผมไม่ห้ามนะสิทธิ์ของคุณแต่ก็ผมมาบอกนั่นแหละงงไหมเออโอเคนี่เชี่ยมันได้เว้ยเออประมาณนี้นะครับผมก็จากนั้นก็รออ่ะเดี๋ยวผมจะรออีกจะรออีกอ่ะเดี๋ยวจะรออีกนะไปไปเจอกันอีกเออเดี๋ยวจะรออีกดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะอ่ะโอเคล่าสุดนะผมก็คือได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมตามที่ผมบอกไว้เลยเป๊ะๆอันนี้คือผมคิดไว้แล้วก็มาลองอีกรหัสหนึ่งจริงๆลองเบราว์เซอร์นี้ดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้า King Legacy ไปเลยเยอะเข้าไปอ่านี่เห็นไหมเข้าได้แต่ Robux อะไรพวกนี้มันยังขึ้นอะไรอยู่แสดงว่ามันยังโหลดไม่เสร็จอ่าผมลองรีอีกรอบดิโอเคอ่าลองเข้าดูนี่เข้าได้อะไรเนี่ยหนาม Roblox เข้าได้แล้วเหรออะไรงี้นี่ครับรอมันโหลดก่อนโหลดโหลดอ้าวนี่อ้าวยังเป็นตัว noob ไปร่างกูยังไม่โหลดให้โอเคแต่เหมือนบัตรอะไรโอเคก็เข้าได้นะครับผมอ่ะแต่เหมือนตัวเรายังไม่โหลดนะเหมือนประมาณว่าเบคอนมั้งเฉพาะตัวเบคอนหรือเปล่าหรือเกมยังไม่โหลดให้เรารู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าน่าจะใช่เกมยังไม่โหลดให้เราเลยใช่ใช่น่าจะใช่นะเพราะว่าของพวกนี้มันก็ยังไม่โหลดให้อืมก็น่าจะประมาณนี้อ่าก็ได้นะผมประมาณนี้ได้นะครับ Data อะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่ก็นั่นแหละครับคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปก็ อย่าเพิ่งดีกว่านะครับผมรอให้มันอัปเดตเต็มๆเลยดีกว่า อืม ก็โอเคเนี่ยได้นะครับ skill โอเคได้อะไรอย่างนี้ นะครับผม โอเค ลอง อ่า ได้ตามปกตินะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ ลองดูนะครับผม อ่ะ ยังมี noob อยู่อะไรอย่างนี้อยู่นะครับผม อ่ะ ตอนแรกมันเป็นอะไรมีอะไรอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาบุย ก็คือได้ตามปกติแหละ เออ บูม